ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับแฝดคนละฝา น้องร่มเย็น น้องร่มเย็นได้กี่เดือนอะ
ปีหนึ่ง
1 ปีนะครับ
ปี 8 วัน
1 ปีกับ 8 วันนะครับ นี่เชือกนี้ครับ น้องร่มเย็นครับ กล้วยน้ำว้าได้กี่เดือนอะ
14
14 เดือนแล้วนะครับ 1 ปี 1 ปีกับ
2 เดือน
2 เดือน แล้วไอ้กล้วยร่มเย็น 1 ปีเต็มครับ กับ 6 วัน นี่ครับ 8 วันไหม ตัวเท่ากันครับ ห่างกันอยู่ 4 เดือน น้องตามทันแล้วนะครับ ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่องของเรา น้องกล้วยน้ำว้า พลายพรชัยนะครับ หรือน้องร่มเย็นนะครับ แฝดคนละฝา เอ้ย ไปแล้ว จวด นู่นครับ ไปสู้พี่อยู่ฝั่งนู้น ไปสู้เขา นี่แน่ มาแล้ว น้องกล้วยน้ำว้าก็สังเกตง่ายครับ ตูดใหญ่ๆ แก้มพวงๆ นี่ครับ แก้มเป็นพวงเลยครับ เชือกนี้ครับ ที่ขึ้นบนก้อนหินนี่ครับ ทำอะไร ดู ไม่ยอมนะครับ เล็กนิดเดียวแต่ไม่ยอม ไอ้ จวด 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 นี่ครับ ครับวันนี้ว่างนะครับ ได้มาทำคลิปให้ชม เพราะวันนี้ไม่ได้ไป ตัดหญ้าครับ1 เดือนพัก1 วัน เพราะว่าหญ้าหาได้เยอะแล้ว ก็เลยต้อง ได้พักบ้างนะครับ พักแต่เกี่ยวหญ้านะครับ แต่ว่า ต้องทำงาน เหมือนเดิม <laughs> มาให้ควานกอดครับ ไม่ได้กอดกันนานแล้วเนาะ ไม่ได้คุยกันนานแล้ว
อันนี้เร็ว
ไปแล้วไป จะมาเล่น อยู่นี่นะครับ สนใจมากเลย <laughs> เอา อหย่างนี่ <laughs> อหย่างนี่ ไปนู่นดีกว่า ไปดูร่มเย็น ไม่ยอมหนีไม่ค่อยหนีจากท้องแม่เท่าไหร่ครับ ชอบจะเล่นอยู่ใต้ท้อง ดูครับ ท้องแค่แคบๆเองไปอยู่ทั้งสองตัว โตจนลอดท้องช้าน้องท้องเอ้ยท้องแม่ไม่ได้ ยังจะมุดอยู่ นี่ครับ นี่
ชอบนอนให้เขาย่อย
<laughs> ชอบนอนให้พี่ขับ นะครับชอบเลยครับ มีโอกาสได้มาปล่อยให้ มีโอกาสได้มาทำคลิปตอนเช้าๆนะครับ ให้เห็นน้องช้างได้เล่นตอนเช้าๆนะครับ เพราะบางครั้งก็ไม่ค่อยได้ว่างเท่าไหร่ครับ ช่วงเช้า ช่วงเช้าจะไปหาแต่หญ้า <laughs> ชอบให้ควานเล่นด้วยนะครับ น้องกล้วยน้ำว้าตั้งแต่เล็กมา ชอบให้มากอดครับ แต่ทุกวันนี้กอดไม่ได้แล้ว ตัวใหญ่แล้ว
โตแล้ว
<laughs> โตแล้วกอดไม่ได้แล้ว กอดไม่หุ้มแล้วนะครับ กอดละ นี่ครับ ล้วงปากดูนะครับ ว่ากินอะไรมานะครับ ถามกัน ไล่ไก่ เฮ้ย เฮ้ย ไปไล่ไก่ฮะ นี่ นี่ เข้ามาในถิ่นเหรอ นี่ร่มเย็นให้กอดไหม กอดเหมือนเดิมนะครับ แต่น้องร่มเย็นยังให้กอดอยู่นะครับ ช้างของเรา ครอบครัวช้างของเราไม่ซนนะครับ แล้วก็ไม่ชนนะครับ ก็ชอบเล่นครับ ชอบเล่นกับควานนะครับ ชอบให้มากอดตลอดครับ <laughs> มุดไปมุดมาก็แม่รำคาญเหมือนกันนะ ตัวใหญ่แล้วยังจะมุดอยู่ ครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ 1 ไลค์ 1 กำลังใจ ควาญก็จะได้ทำเวลาว่างให้เยอะขึ้น มาทำคลิปให้แม่ FC ได้ชมบ่อยๆ ขึ้นนะครับ ผม นี่ ไม่ยอมทิ้งห่างกันสักทีนะครับ ถ้านอนก็มานอนด้วยกัน แต่ไม่ เดี๋ยวมารอบหน้ามาดูว่าจะนอนด้วยกันยังไงนะครับ จะนอนกองกันเหมือนลูกหมูไหม ครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามทั้ง FC ท่านใหม่ๆ หรือท่านเก่าๆ นะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณทุกคำอวยพรให้ช่องของเราให้น้องช้างครับ นี่ครับ คอยดูพ่อพันธุ์ให้นี่ครับ พ่อพันธุ์ตัวต่อไป <laughs> ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ